อันนี้ดี
ยังไงสิ sis
ทุกคนค่ะ คืออยากจะบอกว่าลิปอันนี้มันดีมากเวอร์
ว่า แล้วเขาบอกว่านี่ตอนนี้เนี่ยมี สิบเอ็ดเฉดสีแบบปังมากให้เลือกเลยอะในส่วนของคุณสมบัติยังไงสี lip tint ลิปใจ
Lip tint นะคะสามารถอยู่ได้ถึง สิบสอง ชั่วโมง แต่ให้ความชุ่มชื้นถึง
อ่า
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่ะ อันนี้ก็คือแบบให้ดูสีใกล้ๆ คือลองลองในกระดาษได้
ฉันขอป้ายหน่อยได้ไหมสีหนึ่ง
อ่ะ ลอง
เธอดูเนื้อสิเนี่ยเห็นไหมล่ะเอาดี
เฮ้ย เนื้อสวยมาก อันนี้กล้าพูดพอฉันใช้จริง
แจ่มวาว
ๆ แล้วมันติดทนนานมากๆ คือไม่ติดมาส
ในส่วนของ cushion คูใจ
นี้คือ packaging ก็คือดีที่สุด
เป็น limited edition ด้วยแล้วเขาบอกว่าเป็นในส่วนของว่าไปเที่ยวทะลงทะเลถ่ายรูปทำคอนเทนต์คอนใจลง
ไปเลยเลย
TikTok ลงอะไรใดๆ ก็สามารถมาซื้อได้เพราะว่ามันเป็น signature ของ Dior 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 เลยไง
ใช่ มีสองสูตรนะคะ สูตร matte กับสูตร glow นะใช่
ใช่จริงๆเลิศมากไม่ไหว
ในส่วนของราคานะคะ lip tint นะคะ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ฉันว่าคุ้ม
จริง
และ cushion ค่ะ
และในส่วนของ cushion limited แล้วก็อีแล้วก็ดีแล้วก็ชั่นนะครับ สองพันแปดร้อยห้าสิบ เท่านั้นก็คือสวยมากอันนี้ทำคอนเทนต์สวยเลยแค่ถือแค่นี้สวยแล้ว
สวยแล้วพอ packaging มันโดดเด่นของมันอยู่แล้ว
จริงๆมันตะโกนว่าอะไร Dior สามารถซื้อได้ที่หน้าร้าน
ใช่ หน้าร้านนะคะ ที่ไอคอนสยามชั้น M นะจ๊ะ เดินเข้ามาซื้อได้เลยพี่เบสน่ารักทุกคน
ก็คือช็อปใหญ่โดดเด่นโด่งดังไม่ไหวตะโกนช็อปตะโกนแบบ
เออ
Dior อย่างเงี้ยเลย
จริง อันนี้จริง Dior อย่างนี้เลย
ต้องมาแล้วไง
จริง ต้องมาค่ะทุกคน แนะนำมากเลยค่ะ